สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ พี่น้องเมื่อนี้เฮากับมาที่ร้านแว่นนะคะ เป็นอย่างคือได้มาร้านแว่นอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง แต่ก่อนนิลุยบอกให้พี่น้องฟังมันบอว่า คือสายตามันโอเคแล้ว แบบว่ามันมองเห็นกว่าเก่าจังสินะค่ะพี่น้อง มาที่นี่พอทำงานไปตอนกลางคืนเนาะ คือเพราะว่ากลางคืนตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยนิลุยจะทำงานตัดงาน จะตัดคลิปตัดงานนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวงานคลิปที่จะลงนะคะ เพราะว่าจะทำกลางคืนถ้าส่วนมากจังสินะค่ะ คือแบบว่าเราแสบตาแล้วก็แบบว่ามันจะแสบตาแล้วก็มันจะมัวๆจังสินะค่ะพี่น้องเขาก็เลยว่าโอ๊ย ตาเหมือนตาเรามันไม่โอเคแล้วจังสินะค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เลยมาที่ร้านแว่นก็คือสายตาเราสั้นลงจริงๆนะคะ อาจจะปรับสภาพสภาวะเลือดมันอาจจะปรับ มาคงทีหรือว่ามาอ่า แบบว่าใกล้จะปกติแล้วสินะคะ สายตามันก็เลยอาจจะกลับมาอยู่แบบ บ่ค่อยชัดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือยังไม่ถึงครั้งก่อนครั้งก่อนนี้คือสายตาสั้นหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าครั้งนี้คือแค่หนึ่งร้อยนะคะ แต่ว่ากะ ได้ตัดคือเก่าพี่น้องของมันต้องมีนะคะ ต้องจำเป็นจะต้องใส่วันนี้มากับ มากับลูกสาวสองคน เพราะว่าแพรรี่ไม่ได้มานะคะ ยังไม่ตื่นนูซี่ก็ไปซื้อของให้บอสนะคะ เป็นค่าบังชีพ โอ้ย
โอ้ สวัสดีค่ะ ถ้าจะฟังหัวฟังอยู่พี่น้อง อ๋อก็สวยค่ะ งามเนาะพาอีแม่มาตัดแว่นเพิ่นเฒ่าแล้วจั่งซี้ล่ะเพิ่นต้องใส่แว่นใส่หยังเนาะ
ได้หูฟังไหมฟังบ่ฟังเสียงหยังเลยเนาะ
อ๋อได้บ่
<laughs> ไปจ่ายเงินเพิ่นนำเด้อจ้า
อ๋อ
บ่ทันได้จ่ายเงินเด้อนั่น
อ๋อถามค่ะถามแล้วจ้า
เพราะว่าวันนี้นูซี่ก็ไปซื้อของให้บอสนะคะ เพราะว่าอ่านักดนตรีก็ลงเริ่มซ้อมวันนี้วันแรกนะคะ พี่น้องนะคะเขาก็ต้องมีอาหารการกินให้นักดนตรีให้ทีมงาน พวกนักดนตรีพวกนักร้องอ่าที่จะมาซ้อมนะคะ ก็ นิลุยก็มากับตาต้าสองคนค่ะ แล้วก็แพรรี่ก็ยังไม่ได้ตื่น เพราะว่าไม่ได้มานะคะ กะรอเบิ่งพี่น้องตอนนี้กำลังรออยู่ว่าอ่า จะได้แว่นแบบใด เดี๋ยวได้ออกมาแล้วนิลุยจะมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่ามัน มันบ่เห็นหูแหมกลางคืนกะ แบบคือมันจะแสบตา คือมันแสบหน่วยตาแม่นบ่พี่น้อง มันแสบแบบว่าแบบแสบจนได้สีตาเลยได้ว่า เวลาเขาสีแล้วตาเขาแบบมันเป็นมัวๆนั่นแหม ทั้งเทื่อกับน้ำตาไหลจังซี้นะก็เลยแบบว่าโอ๊ยมันไม่ไหวแล้ว สงสัยแบบว่า สายตาคงจะแบบว่ากลับมาบ่เห็นหุงอีกแล้ว แบบนี้ต้องตัดแว่นแท้แน่นอนนะคะ ก็เลยมาวัดเบิงก็เป็นคือเจ้าของคิดไว้อีหลีพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนก่อนที่จะมาใส่แว่นน่ะเคยเป็นก็เลยหูนะคะพี่น้องมาหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว คืออาจจะเป็นการที่เราเปลี่ยนเลือด แม่นบ่บัดที่เนียนเฮาก็เลยแบบว่าสายตาเฮาน่ะ คือจังในความรู้สึกของเฮาน่ะ คือจังเฮาเห็นหุงกว่าเก่าแบบว่าเฮาเห็นชัดกว่าเก่าอยู่ไกลปานใดเฮาก็เหลียวเห็นจังซี้นะค่ะพี่น้องกะ ก็เลยว่าอุ๊ยไม่จำเป็นจะต้องได้ใส่แว่นแล้วจังซี้นะค่ะก็คิดดีใจอยู่ได้แอบดีใจอยู่ว่าอ่าสายตากลับมาปกติแล้วก็แอบดีใจอยู่ว่าจะไม่ได้ใส่แว่นแล้วดีใจจังเลยจะไม่ได้เป็นสาวแว่นแล้วนะคะบานที่ไหนใดนะคะพี่น้องกะ น่าจะเป็นตามสภาพเลือดคือมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าเออเปลี่ยนเลือดก็อาจจะแบบว่าเกี่ยวกับสายตาด้วยเพราะว่าเขาเปลี่ยนเลือดสายตาเขาอาจจะดีขึ้นนะคะพี่น้องบันตอนนี้ก็อาจจะแบบว่าเลือดคืออาจจะปรับมาเป็นปกติแล้วบานเขาก็เลย สายตาฝ้ามัวคือเก่านะคะก็เลยจำเป็นคือวันนี้ก็เลยลองมาร้านแว่นดู มากอะเป็นอีหลีพี่น้องคือมาวัดสายตาก็หนึ่งร้อยสั้นหนึ่งร้อยแต่แต่ยังไม่สั้นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะปกตินี่ลุยอะใส่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่ว่าตอนนี้คือใส่แค่หนึ่งร้อยนะคะเดี๋ยวกลับไปล่อเบิงพี่น้องว่าอ่านี่ลุยอ่าตัดแว่นแล้วใส่แว่นแล้วจะเป็นยังไงนะคะจะสวยคือเก่าบอพี่น้อง ตอนนี้ก็สวยใส่แว่นก็จะสวยเหมือนเดิม ขาดว่า <laughs> เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะมาถ้าอ่ะได้แว่นมาแล้วเดี๋ยวนิลุยจะ อ่าบอกราคาแล้วก็จะเอามาให้พี่น้องเบิงว่าเราใส่แล้วเราจะสวยเหมือนเดิมไหมนะคะวันนี้มาที่ร้านแว่นทิพย์เลิงนกทานะคะพี่น้อง น้องนูซี่บอกว่าร้านนี้อ่ะมันดี ไม่แพงเท่าไหร่หรอกแม่วสันพันมา อ่ะรอดูรอดูว่าจะเบิร์จะบาทนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวรอรอแว่นเสร็จแล้วจะมาใส่ให้ดูนะคะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ตัดมาแล้วนะคะ
อุ้ยอันนี้
นูซี่กับน้ำมาพี่น้อง
เจ้าก็ต้องผอยมาจะดูเอาแน่นี่
โอ้บอกเธอมาก่อนฉันบอก
ใช่
กาไปว่าเพิ่นมาซื้อของนะคะก็ตามแม่มาที่ร้านเป็นไงพี่น้องใส่แว่นมันบ่แม่นอันนี้เลยน้องมันเป็นเลนส์กรองแสงน้ำคือแบบว่าสายตาด้วยแล้วก็เป็นเลนส์กรองแสงด้วยเวลาเราออกแสงแดดมันจะเป็นมืดๆค่ำๆเพราะว่าเอาแบบ
ก็ยังแว่นแดดเนาะ
เอาแบบกันแสงตอนกลางคืนแบบอย่างดีนะคะพี่น้องเอ้ยนูซีว่าร้านนี่พอพอได้อยู่แม่ถืออยู่
แม่แล้วจะคอขาแพง
เอานูดก็ต้องเอาตอนเป็นที่มันเข้ารูปหน้าเราคือเอาที่มันใส่สบายปะ
คอยก็ว่าคอยเป็นแต่ว่ากับพอดีอยู่สองพันเจ็ดสองคอยคอยว่าแพงแหละแต่ว่าคอยว่ามันก็คือพอดีแหละราคาเพราะว่าคนเจ้าของไปนั่งเต็งเนี่ยมันบ่หักแหม ก็เลยถือว่าทนทานแล้วก็ดีสองพันเจ็ดก็เลยบอกไม่อยู่มาร้านนี้ บาทเอาไปมาจะเลือกขายบาทหกพันพี่น้อง
ห้าพันสาม
บอก เหยียบเหยียบพวกหก
ห้าพันสามร้อยบาทพี่น้อง
ห้าพันสามกลัวกลัวบ่แม่
ก็ว่าเป็นอย่างคือแบบว่า
เราใส่
มันแพงแต่ว่ามันดีมันคุ้มเราก็โอเคนะคือคือไม่ได้ว่าอะไรก็
แมน
เอาตามสภาพแบบว่าคือถ้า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 ราคานี้ก็ถ้ามันดีถ้ามันโอเคเลนเขาก็เลือกเอาดีที่สุดแม้พี่น้องคือเลนน่ะแบบพันกว่าบาทก็มีแต่ว่าเราเอาสองพันกว่าเพราะว่า แบบกรองแสงอย่างดีคือกลางคืนถ้าแบบว่าเขาเห็นงานกลางคืนเนาะมันจะดีตรงที่แบบว่ากลางคืนเรานอนแบบว่าใส่ แสงมันจะว่าผ่านเลนกล่องมันจะบอกกระทบตาเฮานะค่ะ
แบบเวลายิ่งเลเซอร์แสงสีน้ำเงินนะพี่น้องตำปุ๊บมันจะบ่ทะลุแหมแบบเป็นทดลองทดลอง
แมน อันนี้แบบไม่ไม่ทะลุแต่ว่าถ้าถ้าแบบกรองแสงเหมือนกันแต่ว่าอ่าแสงมันทะลุได้นะถ้าพันพันกว่าบาทนะคะแต่ว่าอันนี้แสงทะลุไม่ได้คือเราได้ตัดแล้วก็ต้องเอาแบบดีเลยยังสินะคะสายตาสั้นหนึ่งร้อยนะคะ
คือมันดีไง ไม่ไม่ไม่ปรับ ไม่ปรับเลน เย
อย่ามาเย่เด้อ
้ <laughs> ลากะสิร้อยถึงอันละแม่
เพิ่นมาใส่ของเฮาพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสั่นแปดสิบเจ็ดสิบห้าบ่เพิ่นมาใส่เฮาเอาคือเห็นห่วงดีแท้แม่ว่าสั่นแล้วเบิ่งเพิ่นเฒ่าสายตาเพิ่นสั่นก็บ่ว่าสิว่าว่าเฮาใส่ดีสายตาเพิ่นสั่นแล้วพี่น้อง
นั่น แม่มันบ่ได้ใส่ดนมันก็เลยเคลื่อนไปหน้า
เป็นยังไงบ้างคะใส่แว่นแก่ไหม
สวยอยู่ จะ
มันเป็นสีดำนะไม่ได้ถึงแสงมันก็เลยคือผู้เฒ่า
แล้วมันเห็นไหมแม่เวลาเขาออกแดดเวลาไปงานจางแจ้งแบบคือความหมายเอาเขาไปอย่างที่ตากแดดหรือว่างานจะแม่นหรือว่าอหย่างนี้สิเวลาตากแดดเนี่ย คือมันสวยมากไม่ปรับเขาเนาะแม่เนาะเขาข่อยเนาะ
มันจะปาเป็นสีสีดำค่ะออกแสงนะมันจะเป็นสีดำเลยพี่น้อง
อืมสีดำ เหมือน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 แว่นแว่นไอ้นั่นเลย
ถ้าไม่ออกแสงเราก็จะแบบว่าเป็นสีขาวสีใสปกตินะคะ
เป็นสีใสใส แต่ว่าในเล่นตาเขามันก็สีใสใสธรรมดาขนาดออกแดดเล่นเล่นของน้องมันเหมือนเนาะแต่ว่าข้างในมันก็ยังสีใสคือเจ้าแบบบ่ห่อนเลยเนาะแบบ น่ารัก
ก็สวยไหมคะ
สวยแว่นสวยนั่นเห็นไหมเกิดแสงสีน้ำเงินเลยเห็นว่าเพราะมันจันไง
เหมือนกันเนาะ ก็โอเคพี่น้องสรุปแล้วนี่ลุยก็ได้กลับมาใส่แว่นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสายตากลับมาสั้นเหมือนเดิมแล้วหนึ่งร้อยนะคะพี่น้องบ่เป็นยังพี่น้องว่าไปได้มาได้เนาะ
ตอนแรกพ่อมันสิบ่ใส่เด้เพิ่นว่า
ใครเห็นหุงไปได้มาได้ย่างได้ก็โอเคแล้วพี่น้องก็ตามสภาวะตามสภาพกันไปนะคะแล้วแต่อ่า เว้นแต่กรรมเฮ้านะคะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบว่าแล้วแต่แบบว่าธรรมชาติที่จะสร้างเรามาว่าจะให้เราเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่น้องตอนนี้นี่ลุยก็ได้กลับมาใส่แว่นแล้วเป็นสาวแว่นเหมือนเดิมนะคะก็โอเคพี่น้อง
แม่ลายยืมใส่เนี่ย แม่ แม่ให้ลายลองใส่เนี่ย
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิลุยชาแนลแล้วก็นิลุยชาแนลแฟนเพจด้วยนะคะ
กด subscribe ไม่รู้จัง สวย แล้วก็นุซี่ Channel ด้วยค่ะพี่น้อง อ่าฝากติดตามด้วยนะคะนุซี่ Channel นะคะทั้งซื้อ YouTube กับนุซี่ Channel เพื่อนค่ะแฟนเพจก็นุซี่ Channel นะคะ
ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เอาไว้ซ้ำนี่นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บายค่ะ